สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระท่านเดินมาแล้วนะครับ
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
บรรยากาศ ใส่บาตรยามเช้านี้นะพี่น้อง อากาศเย็นสบายนะวันนี้ไม่หนาวมากนะครับลมพัดเย็นเย็น หนาวเย็นนะก็ กำลังสบายตัวเลยพี่น้องนะฮะบรรยากาศยามเช้านี้ หน้าหนาวที่ไม่หนาวเท่าไหร่นะฮะก็ หนาวมากก็ เพราะว่า สงสัย อุณหภูมิกำลังปรับแปรเปลี่ยนเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก <laughs> พี่น้อง เมื่อคืนตอนกำลังไลฟ์สดอยู่จู่ๆก็ตกลงมาปรุ่ง ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะพี่น้องก็ พอฝนตกมาก็อบอ้าวนิดหนึ่งแล้วก็หนาว พอเช้านี้มาอากาศก็เลยเย็นสบายๆคิดว่าแต่พายุฝนที่มาเมื่อคืนนะ คิดว่าจะมาพร้อมกับความหนาวเหน็บนะฮะพี่น้องรองรอยความความชื้นนะตกไม่เยอะตกไม่นานนะ ตกประมาณสามนาทีได้พี่น้อง สามถึงห้านาทีเนี่ย ก็ตกมาพรำๆแล้วก็ปรุงหนึ่งก็ เป็นผลทำให้ เรียกว่าท้องฟ้าอากาศ ได้ปัดเป่า ขยะฝุ่นละอองที่ ลอยคลุ้งอยู่กลางอากาศให้สะอาดขึ้น สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้นะฮะเต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ